สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ ครูเกษตรชวก็อยู่ที่โรงเกษตรเหมือนเดิมนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ครับ วันหยุด บรรยากาศก็จะเงียบๆเลยนะครับ วันนี้มาแปลงเกษตร หกแปลงนี้ก็มีการปลูกเพิ่มเติมแล้วนะครับ คุณครูกฤษดาก็ปลูก โหระพาผักบุ้งผักกวางตุ้งนะครับ สองรายการ สามรายการครับ โหระพาผักบุ้งแล้วก็ ผักกวางตุ้งครับส่วนแปลงสุดท้ายก็เป็น เป็นบอน บอนครับบ้านผมเรียกว่าออดิบ วันนี้ก็มาเอาอาหารให้ไก่นะครับเนี่ยไก่ขันจังแล้วสงสัยจะหิวแล้วนะครับ แล้วก็เอาอาหารให้กบให้ ปลาดุกให้จิ้งหรีดครับนี่อาหารไก่มาแล้ววันนี้ครับ อาหารไก่ก็เป็นข้าวที่เหลือ ข้าวดังหรือว่าข้าวก้นหม้อครับที่เก็บเก็บเอาไว้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็วันนี้ผมเอากล้วย ที่ใกล้จะเสียแล้วครับ เอาข้าวเหนียวที่กินไม่หมดวันนี้ไม้ไก่กันนะครับ จะตั้งไว้ก่อน เราไป บ่อปลาดุกก่อนนะครับเอาอาหารให้ปลาดุกเอาอาหาร บ่อปลาดุก บ่อ กบเป็นไงบ้างวันนี้ไม่รู้ กินกันเองบ้างไหม ตายได้บ้างไหมไม่รู้ ดูสิ โอ้น้ำใส สงสัยว่าทำไมน้ำเยอะเมื่อคืนฝนตกนี่เอง ฝนตกพวกเธอก็อยู่ในน้ำกันบ่อมากเกินไป ต้องปล่อยน้ำออกอีกนะครับฝนตกเมื่อคืน เปลี่ยนน้ำเลยนะครับเมื่อคืนฝนตก เปลี่ยนน้ำใส่อาหารให้มันกิน น้ำก็ใส่ไม่เยอะครับ วันนี้ตายไปสี่ตัว ที่ตายไม่รู้ว่าเกิดจากการที่มันกินกันเองหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเกิดจาก มันอ่อนแอให้มันก็ตายเอง เงินให้อาหาร มันกินอาหารอยู่นะครับ ดูซิว่ารุ่นแรกนี่แสดงมันกินกันเองเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยมันกินกันเอง สัตว์กินเนื้อกินกันเองก็ตาย พยายามใส่อาหาร ข้อเสียของผมคือไม่ได้กินอาหารตรงเวลา บางทีมันอาจจะกัดกินกันเองก็ได้ เนี่ยครับใส่อาหารในน้อยเกินหรือว่า ให้กินอาหารไม่ตรงเวลา กินไม่อิ่มนะครับ หรือกินไม่อิ่มก็ได้ ส่วนปลาดุกวันนี้ก็ให้กินอาหารแล้วโอ้โหกินหมดเลย แสดงว่าหิวเอาอีกนิดนึง อ่าเอา อันนี้ ข้อเสียคือมาไม่ตรงเวลาครับ กินเช้าเที่ยงเย็นความจริงต้องให้สองสามรอบแต่ให้เขารอบเดียว ไม่มีเวลาเข้ามาติดธุระบ้างอะไรบ้างเสาร์อาทิตย์ลำบาก ก็กินไม่เต็มที่แล้วกัน ชื่อว่ากินไม่เต็มที่ กบก็กินกันเองครับ ถ้ามันหิว มันหาอาหารเองไม่ไม่รู้ว่าอาหารอยู่ตรงไหนแสดงว่า ต่อไปก็ไปโรงไก่ครับ ให้อาหารไก่ นี่ไก่อยู่นี่ วันนี้ภารกิจยามเช้า วันนี้ให้รอบเดียวนะครับ เพราะว่าผมต้องไปนครไปงานศพเขา ก็เลยมาให้เช้าทีเดียวแล้วก็โน่นแหละพรุ่งนี้เช้าอีกวันนึงก็จะมา แล้วก็เดี๋ยวเก็บไข่ไปด้วยวันนี้ไม่รู้ได้ไข่กี่ฟอง มาดูกันว่าได้ไข่กี่ฟองนะครับ มามาดูไก่ ดูวันนี้ได้กี่ฟองมาดูกันครับ ในนี้มีสองฟอง เช้าวันนะเช้าวัน เสาร์ เช้าวันเสาร์ในนี้มี อ๋อยังไม่ไข่อ่ะ หรือว่าไข่สายสาย ฟองเดียว ทำไมมันชอบขี้ในนี้ไม่เข้าใจ เช้านี้สามฟองครับ แสดงว่ามันยังไม่ไข่อาจจะไข่สายสายหรือเปล่า เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะครับ นี่ตัวนี้กำลังจะกำลังจะไข่ เรียบร้อยแล้วครับ จัดการให้กินอาหาร ผสมอาหารกับข้าวสวย ข้าวสวยนี่ผมเอามาแช่แข็งไว้นะครับ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ เวลาเสาร์อาทิตย์ก็จะให้มันกิน วันนี้มีกล้วยเหลือที่บ้านครับเขาให้กล้วยมา จากคลองไอ้โขงกินไม่หมดกินไม่ทัน มันเน่าก็เลยเอามาแขวนให้ไก่กินนะครับ เพิ่มวิตามิน แล้วก็มีข้าววันนี้โปรตีนพอสมบูรณ์ วันนี้ไข่ได้เจ็ด หกลูกวันนี้หกลูกไข่ครับ ถ้าเก็บ เก็บตอนเช้าก็ยังน้อยอยู่ ก็ต้องค่อยมาเก็บ ค่อยมาเก็บตอนเที่ยงครับจะได้มากเพราะว่าบางทีไข่ตอนตอนกลางเช้า นี่ครับวันนี้ได้แค่หกลูกเพราะว่าตอนนี้มันเช้าอยู่ เดี๋ยวรอให้มันไข่วันนี้ได้หก หกฟอง เพราะว่าเก็บตอนเช้ายังมันยังไม่ไข่นะบางทีมัน เพราะว่าเราผมเก็บเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตอนเที่ยงได้สิบสิบสี่ฟอง สิบสี่ฟองตอนนี้เช้าอยู่เลยเช้าของวันเสาร์ เพราะว่ารีบ วันนี้จะรีบไปนครไปงานศพเขา ตอนกินข้าวกินทั้งวันครับวันนี้กิน ให้รอบเดียวกินหนึ่งวันเต็มเลย ครับ เดี๋ยวต่อไปไปที่บ่อจิ้งหรีดกันนะครับ บ่อจิ้งหรีดครับเหือเริ่มแตกแล้วเริ่มได้เหือแล้ว มาดูจิ้งหรีดกัน สองบ่อ วันนี้ต้องมาให้อาหารไวเหมือนที่บอกนะครับต้องรีบไปนคร ไปงานศพเขาอีกโอ้ย พออายุสี่สิบขึ้นเนี่ย ภารกิจก็จะมากขึ้นงานสังคม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจิ้งหรีดกันก่อนเป็นไงบ้างวันนี้ มีศัตรูอะไรมาลุกลานบ้างไหม เดี๋ยวให้อาหารก่อนนะครับ เรียบร้อยครับให้อาหารเรียบร้อยแล้ว มีอาหารเม็ด สองถาดน้ำแล้วก็นี้ไปดึง ต้นตำลึงมาให้นะครับ จิ้งหรีดมันชอบมากเลยครับตำลึงนะกินหมดนะ ก้านอะไรก็กินหมดอันนี้เป็น เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะผมเอามาลองดูว่ามันจะกินไหมครับ นี่บ่อที่สอง บ่อที่สองก็ยังมี ไอ้หัวเปลือกหัวไชเท้าน้ำ แล้วก็อาหารครับ ย่านตำลึง ชอบมากเลยวิ่งกินกันใหญ่เลยครับเนี่ยขึ้นมากินกันใหญ่เลยพอได้กลิ่น เนี่ย เลี้ยงสัตว์นี่ก็ต้องศึกษานะครับ คอยดูพฤติกรรมมันเรื่อยๆว่ามันมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรชอบอะไร อะไรที่มันไม่ชอบ นี่พอให้อาหารแบบพืชมาโหมาเต็มเลยครับ มากัดกินกันเต็มเลยชอบ ก็ถ้ามีก็จะให้ทุกวันนะครับ ถ้ามีโอกาสไปหามาก็ทุกวันบางทีในครัวมีเปลือกผักเปลือกผลไม้อะไรก็เอามาให้มันกินครับเปลือกแตงโม มันชอบมากครับ เปลือกแครอทเนี่ยโหที่หนึ่งเลยครับ นี่เห็นไหมจิ้งหรีดของเรา อีกไม่กี่วันนะครับ วันที่นี่เดือนกว่าแล้ว รวมวันที่สิบหกเดือนที่แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบสอง กลับมาที่กบอีกรอบหนึ่งมาดูว่าที่อาหารไปโอ้อาหารหมดเลยนะครับเนี่ยกินเยอะ แสดงว่ามันหิว เดี๋ยวต้องให้อาหารทิ้งไว้อีกรอบหนึ่งก่อนจะกลับ เพราะวันนี้ให้กินแค่รอบเดียว ไม่มีเวลาถ้าเกิดตอนเย็นมาทันก็จะเข้ามาดูนะครับแต่ถ้าไม่ทันก็โน่นอ่ะพรุ่งนี้เช้าเลย เสร็จภารกิจ รอบหยิกเล่น เหนื่อยร้อน นี่ไม่ต้องไปวิ่งได้ไหนก็ได้
นี่ว่าได้เจอเมียถึงนั้น
เช้านี้หนึ่งชั่วโมง ผลผลิตได้หกลูก
แต่ลูกใหญ่ขึ้นนะคะลูกใหญ่ขึ้นนะ
ตอนนี้มันเช้าอยู่เลยนะเดี๋ยวรอสัก
นี่มันเพิ่งออกปรากฏว่าออกรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอีก
เที่ยงเที่ยง มันใกล้ต่างวันนะ
ใช่แต่ว่าลูกใหญ่ขึ้น
อืม วันนี้มาวันวันเสาร์มีครู มีครูวิมา มีลูกพ่วงน้อง น้องคุยกับใครอยู่อ่ะ
น้อง คุยกับน้าเขา
คุยกับน้าอยู่เหรอ น้องระวังเหลินนะน้องเหรอกลิ้งไปกลิ้งมาเหลินตึกแหละ <laughs> ไอ้น้อง อ้าวนี่นี่ดูดูดู น้อง น้องบ๊ายบายเลยบ๊ายบายผู้ชมหน่อย
บายบายเลย บายบายเลย
โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วภารกิจสี่เรื่องวันนี้ ให้อาหาร ลูกกบ ลูกเขียด <laughs> ให้อาหาร ปลาดุกให้อาหารไก่ ให้อาหารจิ้งหรีดครับเสร็จเรียบร้อยภารกิจ กลับบ้านอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยววันนี้จะไปงาน งานเผาศพที่ ที่หัวไทรครับนครศรีใช้เวลาเดินทาง ประมาณสักชั่วโมงครึ่งครับถึง โอเคนะครับลาไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
คือปัดตกใจปัด บอกเลย